สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับ
พี่บ้า
พี่บ้า
อืม
พี่บ้าพี่บอ มื้อนี้ได้อิหยังมาสรรอีกแล้วครับ หาแม่ใหญ่ บะ ในกล่องกับตัวจริงมันคือต่างกันแท้วะ
ทำไม
หือ ต่างกันมากเลย เหมือนผีกับผีเลย เบิดก็สิเบิด เอ้า ไฟก็บ่ดับแต่มื้อคืนนี่ ตาย
ห่อนก็ห่อน มันดับได้ดับดี
อี งึดหลาย
กระจายเด้อค่ะไฟเดือนนี้
บ่แม่นเราบ่ได้จ่ายค่าไฟเขาบ่ บิลค่าไฟก็หาย เออ ซิมนำแหน่
บ่
ฮ้วย อันน้อยก็ได้
ไม่ ไม่กินน้ำดอก เมื่อวานมันยังพัดเขากินผู้เดียวเนาะ
บ่ว่าแต่หุงข้าว เอ้ย เป็นเบาหวานตายผู้เดียวนะแม่วะ
ก็ดี เออ
อันน้อย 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 อันน้อยแหน่ หอมเว้ย
บอ ถ้ากินได้มันสิ
บ่แม่นหมาเดะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มื้อคืนมันยังแย่งเขากินอยู่ เฮ้ย พาไปกินเนื้อย่างแล้วเมื่อคืน
ไม่เกี่ยว
ทุเรียนก็ซื้อให้ ซื้อถามถุงสอลอลักเอาอันหนึ่งครับ ทุเรียน
แม่มเนี่ย
อยากคือกันเนาะ กินนำแหน่
อย่ามายุ่ง
โอ้ย หากินหัวมึงเอ้ย
เฮ้ย ไปกินกล้วยหนู
กินนำ หือ
ไปกินกล้วย
อันหนึ่ง อันหนึ่ง
โอ้ มันจะอ้วน
คำ ถ้ากูไปซื้อมามึงห้ามกินนะ กูสิมานั่งโซมึง กูสิบ่ให้มึงกินนำเลย
มันจะอ้วน
แล้วเจ้าของล่ะ ส่ำโอ่งเหรอ
ไม่เป็นไร
แบบนี้ก็ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ กินโชว์ เอฟ ซี กู เอฟ ซี กูน้ำลายไหล เอ้า เขาได้อิหยังมากันแตกแซวๆอยู่พู้น <laughs>
ไอ้บ้า งานมาเด้ง
หว หวงกินปานหยังพี่น้อง เขาว่าหวงกินปานหมาเลย หมามันหวงอยู่หวงกินเดะ แม่นบ่
มันเดะแล้วอ่ะ
มันเละแล้วไงอะ
บอกว่าให้ซื้อแบบที่มันกินวันนี้น่ะแม่
กินมื้อนี้ก็มื้ออื่นแลงพู้นเนาะ ก็ให้เขากินแหน่อันหนึ่ง
กินไหมไม่กินไม่กินแล้วแต่
อันน้อยก็ได้
อ่ะนี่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 
เอามามามา
อ่ะ
เออเออ อันน้อยส่ำนี้ก็ยังดีครับ สัปเหร่อลักกินของมันเบิดกล่องหนึ่งเมื่อคืนนี้ ไปไต่กบ <laughs> สักกูเกูว่าสิลักกินแม่นเบิดแล้วเมื่อคืน
เออ
อืม
มีสองกล่อง
เสียงอึ่งฮ้องขาสั่น ขนาดเลย แบตใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
นิสัยไม่ดี
สายชาร์จ power bank ครับบ่แม่นบ่มีบ่เฮ้ยใช่ไหม ของไอ้เนี่ย โทรศัพท์เครื่องเนี่ย สายนั่นอยู่ไสวะที่มันมีรูเสียบหลายๆอันนะ
ข้างบน
ไปเอามาไป กินแหน่ อันน้อยแหม
ไม่มีแล้ว
เอาอ่ะจะไปไหนอะ
หมดแล้ว
ห่วย
อันหน่อย
อันใหญ่ก็ได้นั่นเด้อันนั้นแหม
อันไหน
อันนั้นนะ
ไม่
เสียงใหญ่มาก
มันก็จะกินไปแล้วกล่องนึงอ่ะ
กินอันเดียวนึง อย่าบ้าอะไร
เขามาส่งหยัง
ส่งของ
น้ำ
กวดแล้วมันบ่ทันได้แห้ง กินแหน่อันหนึ่ง ห่วย ว่าสิตื่นแม่ บ่ายโมง อืม นอนตื่นสวยนะมึง ไอ้มด
กับคนสวยเนาะ
ขี้กูนี่ สวยหม้องใดวะ แหน่อันน้อยแหน่ อันน้อยแหน่ อันน้อยแหน่ โอ้มึงก็บีให้กูคือเนาะปอบทางตับมึงไง
อุ้ยดูเม็ดดิ
เออเออเออ เฮ้ยเอา <laughs> มันสิบีให้กูกินห่ามึง เกินไปมันเกินไปแบบนี้มันเกินไป
เม็ดน่ารักจังเลย
เอาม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 า ส่ำนี้ก็กิน
<laughs>
อืมกูสิจื่อไว้มื้อหลังกูสิซื้อมากินผู้เดียว กูสิมานั่งกินโชว์มัน เฮ็ดจั่งใดก็สิบ่ให้มันกินดอก ถ่มน้ำลายใส่เลยสั่งขี้มูกใส่พร้อม
อืม
อืม อีหลวง
อ่ะ ชื่นใจ
เอฟ ซี กูกลืนน้ำลายแล้ว อืม อันหนึ่งแหน่อันใหญ่ก็ได้อันใหญ่ก็ได้ถ้าบ่ให้อันน้อยก็อันใหญ่
อ่ะอ่ะนี่นี่ อ่ะอ่ะอ่ะ
มามา <laughs>
อ่ะ
เบิ่งคนเราครับนิสัยเสียอีหลีวะ
อื
อืมเรียบ
ม